อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ มือใหม่ที่ฝึก กรีดยางนะครับ ใหม่ ๆ นะครับ ท่านผู้ชมควรจะตั้งมีดอย่างนี้นะครับ ถือมีดอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ให้นิ้วชี้นะครับ ทาบที่ด้านมีดนะครับ ข้างมีดนะครับ ในเวลา จิกมีดนะครับ ก็นะครับ ก็จิกเบาๆมานะครับ ในเวลาซอยนะครับ ก็ควรจะซอยอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ รับรองได้เลยนะครับ น่าจะสวยนะครับ แล้ว โอกาสที่จะกรีดบาดนะครับ มันจะ แทบจะไม่มีนะครับ ถ้าฝึกกรีดอย่างนี้นะครับ น้องๆมือใหม่นะครับ นะครับ แต่มันจะถามว่ามันช้าไหมนะครับ มันก็ไม่ช้าหรอกครับ และมันก็ไม่ ต้อง เหนื่อยในการที่จะซอยติดๆกันนะครับ ก็เห็นไหมครับ มันก็จะมีความหนาของเปลือกแค่นี้เองนะครับ ประมาณ เซนกว่าๆนะครับ ประมาณมิลกว่าๆนะครับ ไม่ถึง2 มิล ประมาณมิลครึ่ง ก็เดี๋ยว ก็กรีดไปอธิบายไปให้ มือใหม่ได้ เรียนรู้นะครับ แล้วสำคัญนะครับที่เดือยมีดนะครับ อย่ายาวนะครับถ้าเดือยมีดนะครับ เดือยมีด ประมาณนี้ก็พอนะครับ แต่ถ้ายาวกว่านี้นะครับ มันจะ ซอยไม่ได้นะครับ มันจะ กระตุก ไม่ได้นะครับ ก็ควรจะ ให้สั้นพอประมาณนะครับ ถ้าเดือยยาวยังไงก็ จะซอยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ หน้าก็จะเสมอนะครับ ก็ซอยอย่างนี้ทุกวันนะครับ ฝึกทุกวัน เดี๋ยวก็ จน มือเรา มีความคล่องนะครับ แล้วก็จะทำให้ เรา กรีดนะครับ กรีดยางได้สวยขึ้นนะครับ และโอกาสที่ จะกรีดบาดนะครับ มันก็จะน้อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ ซอย นะครับรีบเกินนะครับ การที่เราซอยรีบเกินจะทำให้โอกาส ที่จะกรีด บาดนะครับ กรีดถึงเนื้อไม้นะครับ มันจะมีสูงนะครับ ก็ควรจะซอยมาอย่างนี้นะครับ ช้าๆมาเลยนะครับ แต่ถ้าซอยนะครับ ซอยแล้ว พุงมีดนะครับ พุงมีด กิน เนื้ออ่อนนะครับเนื้ออ่อนนะครับ ก็ควรจะใช้หินนะครับหิน ถู ฝั่งนี้นะครับเข้าไปทางด้านในนะครับ เข้าไปทางด้านในอย่าเพื่อไม่ให้ มัน กินเปลือกเนื้ออ่อนนะครับ ที่เราได้กรีดมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้ว ที่หูนะครับก็ควรจะ รับแบบ ตากบนะครับ กบที่กบไม้นะครับ แล้วฝั่งนอกนะครับก็ควรจะถูให้เสมอนะครับอย่าให้เอียงเข้าด้านในนะครับเอียงเข้าด้านใน นิดเดียวนะครับ ก็จะทำให้เราออกแรงนะครับในการกดมีด เยอะนะครับแล้วมันจะเมื่อยมือนะครับแล้วก็ แขนเราก็จะล้านะครับ ก็หลายๆท่านที่ กรีดแล้วนะครับ กรีดยางนะครับที่ ต้องใช้แรงกดเยอะนะครับเพราะว่าเรา รับทางด้านนอกนะครับเราสุ่มคมเข้าทางด้านในนะครับ ก็ไม่ควรจะสุ่มนะครับเพราะว่ามันจะกินเปลือกเนื้อแข็งนะครับไม่เสมอ ที่พุงเท่านั้นนะครับที่ควรจะสุ่มเข้าทางด้านในนะครับแล้วด้านในนะครับควรจะถูให้เสมอนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ที่ฝึกกรีดอยากจะกรีดให้สวยนะครับ เดี๋ยวจะกรีดให้ดูอีกนะครับ แล้วก็อธิบายให้ดูนะครับ ก็ดูกัน ให้ชัดๆนะครับ ดูกันก็ตั้งใจ ศึกษานะครับ ต้องมีสมาธิด้วยนะครับในการ ดูว่า เขากรีดยังไงนะครับ หน้ายางมันถึงได้สวยนะครับ แล้ว โอกาสที่จะ บาดนะครับน้อยมากนะครับผมรับรองได้เลย ส่วนที่มันมีรอยบาดบ้างนะครับ เพราะผมบางวันผมกรีดรีบเกินนะครับแต่ถ้าซอยอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนตอนฝึกหัดใหม่ๆนะครับผมก็ฝึกอย่างนี้นะครับ เนี่ย ก็ฝึกกรีด เดี๋ยวมันจะทำให้เรา คล่องมือนะครับในการกรีดต่อไปแล้วก็ ฝึกกรีดบ่อยๆนะครับ ฝึกทุกวันเดี๋ยวก็ จะมีความชำนาญนะครับ ก็ไม่แทบจะไม่ต้องกดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าซอยมาอย่างนี้นะครับ การซอยนะครับก็ ไม่ได้ใช้ข้อมืออย่างเดียวนะครับต้องใช้ นิ้วด้วยนะครับนิ้ว แต่ถ้าเราใช้ข้อมือนะครับ มันจะปวดข้อมือนะครับ ในการ ซอยนะครับซอยมีดนะครับ การซอยเปลือกยางนะครับ เวลาเรากรีด ก็มันมี เคล็ดลับมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ถ้าเราซอยเร็วๆนะครับมันจะ โอกาสที่เราจะกรีด พลาดนะครับมันจะมีเยอะ ถ้าเรากรีดแบบ ตั้งใจกรีดนะครับ แต่สำหรับคนที่กรีดเยอะๆนะครับมัน ก็ได้นะครับแต่ มันจะช้านิดนึงนะครับ พูดถึงมันจะออกมา สวยมากนะครับ ก็ถ้าเป็นลูกจ้างเขาเฒ่าแก่ชอบนะครับถ้ากรีดอย่างนี้นะครับ เปลือกบางนะครับ หน้ายางจะไม่เปลืองนะครับมันจะหมดช้านะครับถ้า ซอยอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับหน้าจะเสมอนะครับ เสมออย่างนี้เลยนะครับ ที่กรีดผ่านไปนะครับก็มีการ นี่ ก็จะกรีดซ้ำหน้าได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เปลือกนี้ก็จะกรีดซ้ำได้นะครับ มันจะ ที่บาดนะครับมันเป็นปุ่มนะครับ ก็ยาง ที่เราขยายพันธุ์ด้วยการใช้ตายางพันยาง ติดตายางนะครับมันจะมีตา มีปุ่มเยอะนะ ถามว่ามันออกไหมมันออกนะครับ แต่ถ้าสวนที่โดนกรีดนะครับ เปลือกมีความหนามันก็จะไม่ค่อยออกนะครับ แต่คลิปนี้ แนะนำมือใหม่นะครับที่ฝึก กรีดยางนะครับ เวลาเราตั้งมีดนะครับ เส้นนะครับเส้นมันที่ กรีดไว้ก็ เห็นไหมครับก็ตั้ง เท่าเดิมนะครับ ตามรอยที่เรา เคยตั้งไว้ วันก่อนๆนะครับก็ซอยมาอย่างนี้นะครับ ต้องซอยบางๆนะครับอย่าซอย ให้เปลือก มีความหนานะครับเพราะว่า มือใหม่เรายังฝึกอยู่นะครับก็ควรจะ ซอยมาบางๆนะครับ แต่ว่าให้ถึงน้ำยางนะครับ ตอนฝึกใหม่ๆนะครับไม่ถึงน้ำยางก็ได้นะครับแต่ยางมันจะไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้าเราซอยมา มันถึงท่อน้ำยางนะครับก็ ยังไงก็ออกนะครับถึงว่าเปลือกจะบางอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ออกนะครับเห็นไหมครับ น้ำยางก็จะไหลดีนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลา นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ อยู่ดีๆนะครับ นี่